สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER Gamer กับเกม Alchemy Star นะครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิว Wrath นะครับ เป็นตัวละครระดับ หก ดาวประเภท Sniper ที่มีความโดดเด่นเรื่องการสร้างความเสียหายระยะไกลที่สุดในบรรดาตัวละครธาตุไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับจะมีความสามารถอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
สำหรับ Wrath นั้นเป็นตัวละครประเภท Sniper ที่มีความโดดเด่นเรื่องการสร้างความเสียหายระยะไกลและรุนแรงอะนะครับ แต่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังมีความสามารถอีกหลาย ๆ อย่างที่หาไม่ได้จากตัวละครตัวอื่นในธาตุไฟฟ้านะครับ เริ่มต้นกันที่ Active Skill เลยครับ ซึ่งหลังจากที่เรากดใช้งานแล้ว จะทำให้ Wrath เข้าสู่โหมด Overcharge นะครับ ซึ่งภายใน สอง turn นี้นะครับจะทำให้ Wrath นั้นสามารถที่จะใช้ Chain Combo ได้เป็นจำนวน สอง ครั้งด้วยกันครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ สาม ช่องไปจนถึง สิบสาม ช่องนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ให้แก่ศัตรูจำนวน หนึ่ง ตัวถึง สาม ตัวที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดตามลำดับ นอกจากนี้นะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายอีกจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ให้แก่ศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบศัตรูตัวนั้น โดยหากอยู่ในสถานะ Overload นะครับผมก็จะทำการสร้างความเสียหายได้กว้างมากยิ่งขึ้นครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวกันบ้างนะครับ โดยขั้นที่ หนึ่ง จะทำการเพิ่มพลังชีวิตจำนวน สามร้อย หน่วย ขั้นที่ สอง จะทำการเพิ่มพลังป้องกันจำนวน สี่สิบ หน่วย ขั้นที่ สาม จะทำการลด cooldown ของ Active Skill ลงจำนวน หนึ่ง turn ขั้นที่ สี่ นะครับ จะทำการเพิ่มพลังชีวิตจำนวน สามร้อย บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Max เอช พี ขั้นที่ ห้า นะครับ จะทำการเพิ่มพลังป้องกันจำนวน สี่สิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Def และขั้นสุดท้ายขั้นที่ หก นะครับ จะทำการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะครับของการ Splash ของ Active Skill เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ และสำหรับส่วนสุดท้ายอย่าง Equipment ที่ทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Rush นะครับ ซึ่งรายละเอียดของ Equipment Skill นั้นก็คือทุกครั้งนะครับที่เริ่ม turn เนี่ยจะทำการบรรจุกระสุน หนึ่ง นัด หรือว่า สอง นัด หากทำการกดใช้ Active Skill นอกจากนี้นะครับหากตัวละครธาตุไฟหรือธาตุไฟฟ้าที่อยู่ในทีมเนี่ยทำการกดใช้ Active Skill นะครับก็สามารถที่จะบรรจุกระสุนได้อีกจำนวน หนึ่ง นัดด้วยกันครับ โดยกระสุนที่บรรจุสะสมไว้นี้จะถูกใช้งานเมื่อ Wrath ใช้ Chain Combo นะครับ โดยกระสุน หนึ่ง นัดเนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage สุดท้ายเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำการอัพเลเวลไปจนถึงเลเวล สิบ นะครับผมก็สามารถที่จะสร้าง damage สุดท้ายได้สูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับ เรามาดูในส่วนของภาพรวมกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ข้อดีกันก่อนเลย โดย Wrath นั้นเป็น Sniper ระดับ หก ดาวประจำธาตุไฟฟ้าที่สามารถโจมตีศัตรูจากตรงไหนของกระดานก็ได้นะครับ อีกทั้งก็ยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงอีกด้วย นอกจากนี้นะครับ หากต้องเจอด่านที่มีศัตรูยืนเกาะกลุ่มกันเป็นจำนวนมาก Wrath ก็ยิ่งจะได้เปรียบครับ เพราะว่า damage ที่กระจายออกไปรอบๆเป้าหมายที่โจมตี บวกกับการเก็บ stack เพื่อเพิ่มพลังโจมตีถึงเกมจะยื้อนานแค่ไหนนะครับ Wrath เนี่ยก็ยิ่งได้เปรียบครับ ในส่วนของข้อเสียนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของการทำ damage กับบอสขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่ครับ ที่ Sniper ตัวอื่นๆรวมไปถึง Wrath เนี่ยจะไม่สามารถสร้างความเสียหายได้มากไปกว่าตัวละครประเภท Detonator อีกทั้งนะครับ cooldown ของ Active Skill เนี่ยก็นานพอสมควรเลยครับ แถมยังใช้ได้เฉพาะกับตัว Wrath เองเท่านั้นเพื่อนๆในทีมเนี่ยจะไม่ได้รับความสามารถจากตัว Active Skill ด้วยนะครับสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของ damage ครับที่จะแรงขึ้นจากการเก็บ stack ทำให้ต้นเกมหรือด่านที่จะต้องจบเกมเร็วๆเนี่ย Wrath อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีมากนักครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ